สวัสดีครับเช้านี้แมงกีนูนก็มาอยู่ที่
เวสสันดร มหาเวสสันดร
วัดศรีวารีน้อยอีกครั้งนะครับ
จะในวันพรุ่งนี้ จะมีมาปฏิบัติ
วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบสี่
คาถาพันคือพันพระคาถานะครับกลางศาลาการเรียน
กุมภาตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับ
จะมีกระถางน้ำมนต์
ก็ที่วัดศรีวารีน้อย
ซึ่งเป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์
วันนี้น่าจะมีงานใหญ่นะครับ
นะ คาถาพันพระสงฆ์จะได้สาธยาย
ก็ มีเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับ ภาษาพระพจน์ถึงแม้ว่าเราจะ
ก็
แปลไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ถือว่าเป็นคาถาในสมัย
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเที่ยวตลาดกันก่อนนะครับแล้วค่อยออกมาด้านนอก
ของพระศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือคาถาพัน หรือพันพระคาถา ได้กล่าวถึงนะที่มีความรู้ความสามารถนะ ผู้ ยนทั้งหลายด้วยกัน นะอานิสงส์ของการฟังเทศน์มหาชาติ นะ เขาบอกว่าเมื่อเราสิ้นลมหายใจแล้วจะมีหนทางที่ดีไปสู่ภพภูมิที่ดี ทุกคนประชาชนคนใจบุญมากันอย่างมากมายก็ไม่เป็นไร นะประชาสัมพันธ์ให้ดังไปทั่วสารทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินได้ฟังขณะนี้ สาธุชนที่กำลังเตรียมตัวจะมาจากทั้งเตรียมข้าวของจะไปเครื่องบูชาธรรมกันเทศ นะ ของสิ่งของต่างๆที่เป็นถวายสังฆทานหรือเป็นทาน
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในตลาดกันนะครับทุกท่าน เข้าไปชมบรรยากาศด้านในตลาด ตรงนี้เป็นซุ้มประตูก็จะมีร้านค้าเริ่มมาวางของขายแล้วนะครับ วันนี้เรามาเช้าหน่อย แม่ค้าก็เพิ่งมา วันนี้ก็เป็น อีกวันนะครับที่เป็นวัน งานใหญ่ของวัดศรีวารีน้อยนะครับ ก็จะมี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป็นงานประจำปีนะครับ แม่ค้าก็เพิ่งมาเองนะครับ เพิ่งเริ่มมาวางของ ช่วงกลางวันอาจจะไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปบริเวณตลาดน้ำกันนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับเช้านี้ แม่ค้าน่าจะยังไม่มา เพราะว่าเขาจะมีงานกลางคืนส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นขายช่วงกลางคืนกันครับ ก็มาดูบรรยากาศอีก อีกแบบนึงนะครับ แบบที่ไม่คึกคักเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้จะมีเทศมหาชาติก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้านนอกกันนะวันนี้ตลาดจะเงียบนะครับทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะน่าจะขายช่วงกลางคืนกันนะครับ เพราะว่าด้านนอกเขามีงานที่หน้าวัดนู่นนะครับ ก็ร้านค้าก็จะย้ายออกไปข้างนอกกันหมดนะครับ ก็เดี๋ยวแมงกีนูนจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ